วันนี้แนะนำลาบปลาตะเพียนนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ แนะนำปลาตะเพียนลาบปลาตะเพียน ดูเนื้อนะครับ ซื้อตลาดนะครับค้าทำก็ได้เยอะอยู่นะครับถ้าซื้อทำเองเยอะนะครับ แล้วก็กินกับแตงอ่อนๆนะครับ แตงตัวนี้ ได้เยอะอยู่นะครับถึง20 บาท ได้หลายลูก ถ้าใครจะไปตำไปเลยนะครับ กินกับถั่วฝักยาวนะครับลาบ ก็แตงตัวนี้ประเภทผัก คนชอบลาบนะครับชมชอบลาบอันนี้ลาบปลาตะเพียนนะฮะ นี่ครับ กับข้าวเหนียว แล้วก็จะมีน้ำต้มนะครับ มาด้วยนะครับน้ำต้ม หัวปลาตะเพียนนะครับ ก็เป็นส่วนหัวนะครับแล้วก็ส่วนข้างที่ นอกจากเอาไปใช้ลาบนะครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับส่วนต้ม ร้อนๆนะครับนี่ เป็นส่วนหัว ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ส่วน ลำตัว นี่ครับต้มสดน้ำร้อนๆ ก็มาเป็นส่วนที่เป็นลาบก็คือส่วนที่เป็นเนื้อนะครับก็มาลาบ แต่ไม่ได้เอามาทำลาบทำได้อยู่นะครับ เนี่ยแต่ก็ซื้อเอาดีกว่าเพราะว่ามัน ถูกดีนะครับพอกินพอได้ครับถ้าเราทำเองเนี่ย300 กว่าบาทแต่ว่า ถ้าทำเองก็ถูกรสถูกปากเรานะครับแต่นี้คือ เป็นส่วนท้องของเขานะครับเอามาทำต้ม มามามาครับ ทานด้วยกันครับผม